ขอสวัสดีคุณผู้ชมนะครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับวันนี้ทิศพันธ์นะครับช่องขุมทรัพย์พญานาคนะครับคุณผู้ชมนะครับเดินทางมาตามตัวเลขลุงป๋องนะครับคำนวณสูตรเลขแม่นๆเข้าทุกงวดนะครับลุงป๋องนะครับ อ่ะคำนวณสูตรน่าจะวางแล้วนะครับตัวเลขนะครับเรามาตามลุงป๋องอีกตามคำเรียกร้อง เอฟ ซี รออยู่เยอะนะครับหลายคนนะครับคุณผู้ชมนะครับลุงป๋อง นะครับเมื่องวดก่อนก็เตรียมเตรียมบนล่างเลยนะครับทั้งสามตัวก็เข้าแต่งวดนี้จะเข้าอีกหรือเปล่านะครับเราไปดูนะครับเป็นแนวทางเด้อนะชอบก็จัดถ้าไม่ชอบก็ผ่านได้นะครับลุงป๋อง <coughs> นะขออภัยด้วยครับ เนี่ยนะครับคุณลุงป๋องอยู่พอดีนะครับคุณผู้ชมนะครับเดี๋ยวทีมงานเราจะลงไปตามลุงป๋องนะครับ อ่ะไปตามดูว่าลุงป๋องแปลปกเรียบร้อยและลุงป๋องวางตัวเลขเรียบร้อยหรือยังนะครับเราไปดูกันนะครับดูแล้วอย่าลืมกดแชร์กดไลค์ท่านใดที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดแชร์กดไลค์ขออย่างเดียวกดแชร์กดไลค์ นะครับกดเยอะๆยิ่งดีนะครับกดแชร์เยอะๆยิ่งดีนะครับเพื่อเป็นแนวทางในการ ให้กำลังใจช่องขุมทรัพย์พญานาคนะครับทิศพันธ์นะครับสาธุสาธุ ครับสวัสดีครับคุณผู้ชมนะครับอ๋อ เรามาซื้อลอตเตอรี่กับลุงป๋องนะครับ ครับวันนี้ก็มาตามตัวเลขลุงป๋องเด้อนะครับคุณผู้ชมนะครับอ่ะ ครับ โอ้เยอะเลยนะครับลุงป๋องนะครับ
ตาม เลขของครับ อ่าของ
อันนี้ส่งออนไลน์ไหมครับ
อ๋อ ออนไลน์
อ๋อเนี่ย
ตรงตรงนี้พอดีเลยนะ
ส่งเยอะเลยวันนี้นะครับ ท่านใดที่ สั่งซื้อทางออนไลน์ลุงป๋องไม่ต้องกลัวครับกำลังเรียงจัดส่งอยู่เด้อนะครับอ่ะ
ครับผม
ครับสวัสดีครับลุงป๋องสวัสดีคร
ครับสวัสดีครับลุงป๋องสวัสัดี
สวัสดี
บนะ
ครับผมสวัสดีครับ
ค่ะค่ะ
อ่า มาหลายช่องอันนี้อ่ะ
อืม
ตามต่อเหมือนเดิม
อ้าวโทรศัพท์มันตกมาก
ได้ไหม ก็ ก็รูปรูปมันก็ โครงการตามนโยบายรัฐบาลวันนั้น อย่างมาแปลวันนี้ก็เบื้องต้นเขาก็จะ มันรูปเขาจะมีฝ่ายละสองคนเนาะ
ครับ
มีคนทั้งหมดห้าคน ทีนี้ แต่จุดเด่นคือสามหมอจะแล้วละแต่จะมีกล่องยามีกล่องสำลี ก็ตีไปตามรูปนะครับแปล
อือหือ
ครับ ในศูนย์น่าจะเป็นกล่องสำลีอะกลมๆมา นะครับแล้วก็ คนห้าคนเนี่ยละคนนะ แต่จะแบ่งเป็นผู้ชายสามผู้หญิงสอง แล้วกล่องยาก็เป็นเลขสี่ ครับก็
อืม
เจ็ดนี่ผมสังเกตดูตามรูปอ่ะ ตามรูปมันส่วนมาก
ครับ
ถ้าถ้ามีการจับแบบนี้ชอบเจ็ดมันชอบมา
อืมใช่ค่ะใช่
แต่รูป รูปลักษณะนี้แล้วก็ออก เจ็ดกับห้าคู่กันมาสี่ สี่งวดแล้วนะ
ค่ะ
สังเกตดูนะเจ็ดกับห้าจะมาสี่งวด จะว่าไม่ว่าจะเป็นเจ็ดหนึ่งสี่เจ็ดสองห้า เจ็ดห้าศูนย์แล้วอะไรนะห้าหนึ่งเจ็ด นะเมื่อกี้ก็ สี่เจ็ดห้าเห็นไหมเป็นสี่งวดแล้ว
ค่ะ
ก็อยู่ประมาณนี้ก็แปลก็ตามนี้ก่อน ถามว่าโมเมนต์มันจะเป็นยังไงก็ยังไม่รู้เท่าไหร่นะ ก็อยู่ประมาณนี้ละ
อืม
แต่เบื้องต้นก็เดาๆอยู่ถ้า ถ้าตามบันไดเก่าก็อยู่น่าจะวงนอกอะ ดูบันไดเก่าถ้าเขาไม่เปลี่ยนทางก็น่าจะอยู่ไม่ไม่เกินโซนนี้ อาจจะเป็นสองห้าสามห้าสามสี่ก็ได้ ถ้ามาชุดนี้แล้วศูนย์ก็จะพ่วงล่างตามตามสไตล์ ถ้ามาสองสามสี่ห้าจับคู่นี่ก็ศูนย์จะไปลงล่าง ก็อยู่สไตล์นี้นะ ก็ส่วนข้างบนเป็นเลขรถผม
โอ้ทะเบียนรถ
วันนี้ก็ไปออกลูกรถให้ลูกสาว ให้หลานชายพอมีรถขี่กับเขาบ้างก็ ทะเบียนของผมมันในนี้แต่ว่าของรถที่อยู่ที่เราไปติดต่อมันทะเบียนคล้ายกัน
อืม
แต่เขาจะเปลี่ยนอีกอยู่ก็รอรอรอรุ่นอีก
อันนี้ป้ายแดงใช่ไหมคะ
ไม่เป็น
อ๋อ
มือสอง
อ๋อค่ะ
ก็
ก็มีสิทธิ์นะ
เกือบห้าแสนแล้ว
อื
เข้าห้าแสนแล้ว
ม
อืม
ค่ะ
ก็
แต่ ลุง
แต่ทุกครั้งเพราะว่าคันแรกที่ผมเอามาคือ สามหกเจ็ดศูนย์วันนั้นก็ออกเจ็ดศูนย์เต็มๆเลย
อืมค่ะ
นี่รอดูทะเบียนใหม่ตัวนี้
จ้ะ
ค่ะ
หกหกศูนย์เจ็ด
ก็ดูถ้าถ้าเป็นทะเบียนใหม่จะเป็นเลขอะไรอยากลุ้นดูอยู่
ทะเบียนไหน ค่ะ
ครับอืม
แต่ว่าถามว่าบันไดก็ยังไม่ได้เจาะถ้าจะไล่บันไดเก่ามันก็ ยังไม่ไม่ชัดเท่าไหร่นะแต่ก็อยากลองดูก่อนก็ได้ เพราะว่ามัน
อ่า
ไฮไลท์มันก็อยู่ที่เราได้อะ มันก็ไม่โมเมนต์จะเป็นยังไงเดี๋ยวก็ว่ากันอีกอะเดี๋ยวเดี๋ยว
เยอะ
ก็ดูตัวเก่านะกรอบนะ
อย่าง
ลุงเปียก
เอฟ ซี จะได้กรอบตัวนี้นะ
ยังไม่หนักนะ ก็ได้อยู่
อันนี้ตัวเก่าใช่ไหมลุง
ตัวเก่าที่ให้ที่แล้วงวดที่แล้วอะ
ตัวเก่า อ๋อ
ค่ะ
กรอบนี้คือได้ทั้งสามตัวสองตัวนะ
จ้ะ
ดูดีๆอ่ะ
ครับ
มันจะได้ที่ผมไล่ให้ฟังนะ
สี่ห้าเก้า
มันมาหกหนึ่งสองหก ครั้งสุดท้ายออกเจ็ดห้าศูนย์ งวดต่อมาก็ออกสี่เจ็ดห้า ถ้าเขายังยังอยู่ตรงนี้ก็น่าจะเป็น ถ้ายังไม่ไม่หลุดก็น่าจะเป็นสามสี่ สามเจ็ดอะไรอยู่ประมาณไม่เกินนี้ ถ้ายังใช้ได้เบื้องต้นเราเดาไปแบบนี้เพราะว่า สังเกตดูแปรปกผมจะเป็น ตัวเด่นก็อยู่ประมาณ
อ๋อ
สามสี่สามห้าอะไรอยู่ประมาณนี้หรือสองห้าสามอยู่ประมาณนี้ไม่เกินนั้น
ค่ะ
โซนศูนย์น่าจะลงล่างเบื้องต้นเดาไว้อย่างนี้ก่อน แต่เราก็ยังไม่หาขนาดไหนหรอกแต่ว่า ต้องรอดูบันไดอีกครั้งหนึ่งก่อนตัวสำคัญ ตัวไฮไลท์ แต่ดูว่ามันจะมีที่ใหม่หรือเปล่าผมต้องไปดูก่อน ถ้าได้กรอบแบบนี้มันจะชัดเจนมาก
ครับ
ผมว่าเทเล เอฟ ซี เขาก็ได้จุดนี้กันเยอะ
อืม
คือถ้า เอฟ ซี ประจำจะรู้เลยถ้าผมตีกรอบปั๊บเรียบร้อย
จ้ะ
สามตัวสองตัวเข้าหมด
ครับตอนนี้ต้องรอก่อนเนาะผม
เพราะว่ามันต้องใช้เวลาแต่ผมก็ยัง
อ๋อ เพราะ
ไม่มีเซนส์
อ๋อประมาณ
ใช้เวลา เบื้องต้นก็ต้องดูอาจารย์แม่ก่อนอื่นคือเราก็บอกว่าอย่าไปทิ้งแต่งวดที่แล้ว ไงล่ะ เราก็บอกอย่าทิ้งอาจารย์แม่เนาะ อืมไปไหนเนาะ ข้อมูลเยอะเลยลืมเลย ตัวนี้เนาะ
ครับ
เสร็จแล้วแต่อันนี้ก็ตั้งแต่วันแรกแล้วเนาะ
โอ้ ตั้งวันแรกครับนั่นเต็มเต็มนะดูฮะ
ค่ะวันแรก
นี่ก็แต่วันแรกที่เรา
จ้ะ
แม่งวดที่แล้ว
เขียนนะคือวันนี้ยังไม่เขียน
อาจารย์เมฆ
คือยังไม่รู้ก็เลยยังไม่เขียน
ค่ะ
อืม
แต่เดี๋ยว เที่ยวหน้าน่าจะเข้ม
จ้ะ
ครับ
น่าจะมีตัวเลข
เจาะลึกเลยเนาะว่าเที่ยวหน้า
จะน่าจะโอเคนะเที่ยวหน้าเพราะว่ามันใช้เวลาสักนิดผมยังไม่มีเวลาหาเลย ก็มัวแต่ไปฉีดยา วัคซีนเข็มที่สองเนาะ
อ๋อเข็มที่สองแล้ว
ค่ะ
อ่า
อืม
ก็เลยก็เป็นแล้วไป ซื้อรถก็เลยยังไม่มีเวลาคิดแล้วก็ส่งออนไลน์ก็อยู่ประมาณนี้
เปียก
เปียกเปียกจะเปียกอะลุง
เปียกเปียกของลุงนั่นเลย
เดี๋ยวเรา
เอาฝน
เปียกไหม
เอาเอาปิดไว้ก่อน
มา สงสัยจะงวดนี้สามตัวอีกนะ
ฝนจะมา อ๋อสงสัยสามตัวเนาะ
อืม
งวดที่แล้วก็เป็นอย่างนี้ก็สามตัวนะ
ฝนตกอย่างนี้ออกสามตัวเลย
เออเพราะว่าทุกครั้งถ้า
ถ้าฝนตกเนี่ย
อืม
เออฝนตกกำลังถ่ายทำมันก็มี
โอ
โอ้จะได้สาม้ตัวจะ
จะได้สามตัว
งวดที่แล้ว
ออกสองตัว
ก็ไม่รู้นะเพราะว่าทุกครั้งมันมีอุปสรรคมันก็โอเค
อ๋อ
จ้า
ต้นต้นก็ตามย้ำอีกรอบคือ คนก็ มีอยู่ห้าคนทั้งหมด
ปิดไว้ลุง
ไม่เปียกดังนะ
ผู้หญิงสามผู้หญิงสองผู้ชายสาม โต๊ะเป็นสี่ก็ได้กล่องยาเป็นสี่ก็ได้ กระป๋องสำลีเป็นเลขศูนย์คำนะคำว่าจับเจ็ดส่วนมากจะมีเจ็ดมาแทรก แต่เบื้องต้นก็ยืนยันนำจานแม่ไปก่อน แต่ตัวเด่นตัวไหนผมก็เล็งไปที่ ที่เราสังเกต คนที่ถอนกล้ากับคลองชลประทานสังเกตไหม คนยืนอยู่ฝั่งหนึ่งสองฝั่งหนึ่งสามวันนั้นออกสองสาม
อืม ครับ
ใช่สองสาม
วันนี้ยืนฝั่งละสองฮะถ้าออกสองสองก็ได้นะ
ค่ะ
ในเบื้องต้นเนี่ยสันสันสันนิษฐานตามรูป อาจจะเป็นสองสองก็ได้
ครับ
ถ้าเป็นเลขสองสองก็ถือว่าสวยนะงวดนี้
จ้ะ
เบื้องต้นเราดูแบบง่ายๆฝั่งละสองก็
ส่ง
หนึ่งคงไม่ไม่ไม่เกี่ยวคนยืนขั้นกลางไม่เกี่ยว
จ้ะ
ก็น่าจะเป็นสองสองอ่ะเบื้องต้นน่ะ
จ้ะ
ก็น่าจะมีขนาดนี้ก่อนมั่งวันนี้อ่ะ
ค่ะ
ยังข้อมูลยังไม่เยอะเท่าไหร่
ข้อมูลยังไม่เยอะเท่าไหร่เนาะ
แต่ช็อตหน้าก็จะน่าจะเป็นตัวเลขแล้วล่ะ
เดี๋ยว
ครับมาถ่าย
ค่ะ
ใกล้ๆลุงป๋องจะมาสรุปให้นะครับ
ทำ
จากก็ประมาณสักวันสองวันน่าจะโอเคแล้วมั้ง
จ้ะ
มาถ่ายทำก็เจอฝนตกพอดีเลยเนาะ
จ้ะ
ลุงเล่าความฝันอีกนิด
ก็
เก็บก่อนไม่ได้เก็บก่อนปะ
หนึ่งนะครับ ก็เปียกเนาะ
เปียกเปียกลง
เปียกนิดหนึ่งเนาะ
เราจะไม่เป็นไรมั้งแต่ แต่เนาะยังไม่ฝันอะไรเท่าไหร่นะจ๊ะ
ฝันตัวเดิมเนาะลุงน่าจะมา
ฝันยังผม ยังไม่ฝันนะ
อืมฝันก็มีอันเดิมเนาะ
อันเดิม
วันนั้นเดิมที่ว่าต้มอะไรต้มไก่วะ
ต้มไก่
อ๋อ
ครับ
จ้ะ
มันก็รู้สึกว่าถ้าถ้าเปรียบกับเซนส์มันก็น่าสนอยู่ศูนย์สองก็อยู่ในแปรปก
ค่ะ
เพราะว่ามันไก่สองตัวเนาะ
เก็บแล้วหนูเก็บแล้ว
ไก่สองตัว
จ้ะ มาแรงแล้วลุง
มาแรงแล้วลุง
ต้นต้นนะสูงสอน
เก็บเลยค่ะลุง มาแรงแล้วค่ะมาแรงแล้ว
โอ้โห ของจริง
ครับอ่ะมาลุงบอกว่าถ้ามาถ่ายเจอฝนตกจะได้สามตัว นะครับอันนี้คือของลุงนะฮะ อ่าอ่ะปิดไว้ก่อนเนาะอ่ะ
แสดงว่างวดก่อนก็เข้าสามตัวนะครับเวลาฝนตกเป็นแบบนี้แหละครับมาถ่ายทำฝนก็ได้ตกมา
อ่ะอันนี้ครับ อืมฝนจะได้ตกอ่ะช่วยช่วยลุงหน่อย
สามตัวตรงๆเลยครับท่านผู้ชม
ตรงนี้เลยบง อ่าถ้าถ่ายทำแล้วฝนตกจะได้สามตัว อยากนี่ลงหน่อย ครับอ่ะด้านนี้เลยลงด้านนี้ด้วยอ่ะฝนตกแล้วฮะ อ่ะเดี๋ยวช่วยลุงป๋องด้วยนะครับตอนนี้ ทีมงานเรานะฮะ ต้องช่วยกันนะ อ่า
อ้าวทำไมมาถูกเวลาฝนตกกันเนาะ
ก็พอดีเลยลุงไทยจะเสร็จพอดีเลย
อืม
ก็ถือว่าโอกาสทองแล้วครับเนี่ย อ่าช่วยลุงป๋องแล้วฮะ โอ้โหฝนตกอ่ะ อ่ะโอเคครับคุณผู้ชมเนี่ย ใครทำแล้วฝนตกนะครับลุงป๋องถ้าใครทำแล้วฝนตกเนี่ยจะได้ สามตัวนะครับอ่ะ ขอบคุณคุณผู้ชมอย่างมากนะครับอ่ะมาเจอฝนอย่างนี้ก็ เป็นเรื่องแปลกเหมือนกันนะครับอ่ะเป็นแนวทางเด้อสำหรับคุณผู้ชมนะครับ อ่าเป็นเรื่องเป็นแนวทางของลุงลุงก็บอกว่ารออีกนิดนึงนะครับลุงยังไม่มีเวลานะครับมีเวลาลุงก็จะ แปลให้หมดเลยนะครับวันนี้อาจจะได้เด็ดๆนะครับอาจจะได้สามตัวอีกนะครับมาถ่ายทำแล้วฝนตกเนาะคุณผู้ชมนะครับ
ราคาด้วยลง
อ่าต้องขอบคุณคุณผู้ชมที่รับชมอย่างมากนะครับ ตอนนี้ฝนตกมาทุกวันเลยช่วงนี้นะครับลำบากในการเดินทางนะถ่ายทำคลิปนะครับดูแล้วก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์ให้ทีมงานเราด้วยเนาะคุณผู้ชมนะครับ อ่าสาธุสาธุอ่ะขอบคุณครับสวัสดีครับผม
ปกเนาะ
จ้ะแปรปก
งั้นเบื้องต้นก็แปลปกก็ย้ำไปที่แปลปกก่อน
จ้ะย้ำไปที่แปรปก
แล้วก็ ครั้งหนึ่งก็คือ ห้าคนห้าคนอยู่แล้วล่ะ อันนี้ก็มาจากกล่องสำลีเป็นกลมๆผู้ชายสามผู้หญิงสอง
ค่ะ
กล่องยาก็เป็นเลขสี่แล้วโต๊ะก็เป็นเลขสี่เจ็ดนี่คือลักษณะการจับที่เจาะเข็มหรืออะไรเนี่ย
จ้ะ
แต่เบื้องต้นคือแปลแบบโดยตรงไปก่อน
ค่ะ
แต่นี้กลุ่มตัวเลขมันจะเป็นรูปแบบยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึง
ค่ะ
นั่นก็ ก็เกี่ยวกับแต่ผม ส่วนตัวผมมันจะเฮงเฮงเกี่ยวกับสิ่งที่ผมได้มา ผมก็ลุ้นดูว่าสักอีกสักประมาณวันสองวันสามวันเนี่ยทะเบียนรถจะออกมาก็
อืม ค่ะ
ตัวนี้น่าจะเฮงนะ
ค่ะ
บางครั้งก็ตรงเป๊ะเลยอะ เราต้องลุ้นดูถ้ามาเข้าทางเลขหรือบันไดเลขก็ถือว่าโอเคเลยอะ
ค่ะ
ก็ต้องรอลุ้นอีกสักนิดหนึ่ง
รอลุ้นอีกสักนิดเนาะ
จ้ะเพราะว่ามัน มันกว่าจะหาเจอก็ถือว่ายากอยู่นะ
ค่ะ
เอฟ ซีรอก่อนเนาะช่วงนี้
ค่ะ
จ้ะมันต้องรอจ้ะหรือถ้าใครชอบ ถ้ามันเดินมาที่เก่าก็ไม่ยากก็อยู่ประมาณเดิมอะ ก็เหมือนว่าล่ะ
ค่ะ
ถ้ายังต่ออยู่ตรงนี้ก็ยังเลขไม่ยากก็น่าจะเป็นสามเมน สามสี่สามสี่
ค่ะ เขียนมาแล้ว
ห้าสามสี่หรือ สี่สามห้าอะไรน่าจะสามสี่กับสามเจ็ดนี่น่าสนอยู่
ครับ
ค่ะ
เบื้องต้นนะถ้าถ้ากลุ่มนี้มาศูนย์จะลงล่าง
ค่ะ
อืม
ครับเบื้องต้นเราจะเดาคาดเดาคือจะเดา สองสามสี่ห้าเป็นบน
ครับ
กับคู่
ค่ะ
แต่ที่เล็งไปคือสามสี่ห้าสามสี่หรืออะไร ถ้ามาอย่างนี้ก็พอดีคือเรื่องฝันใช่ไหม
ค่ะ
ฝันผมก็จะเป็นคนที่ฝันพอใช้ได้อยู่
จ้ะ
ตั้งแต่ต่องวดนะว่าไก่สองตัวอยู่ในกระทะ
ครับ
ไม่ต้องแปลอะไรมากไก่ไก่ก็เก้า
ครับ
กระทะก็ศูนย์สองตัวก็สอง
ค่ะ
ก็น่าอยู่ประมาณนั้น
จ้ะ
สองศูนย์ศูนย์สอง
คอมเมนตาซ้ายอยู่นะผมคุยคุยเรื่อง
อ๋อ
ฝันว่าต้มไก่อะ
อืมคอมเมนต์ตาซ้าย
สองตัว ทุกครั้งนะถ้าคอมเมนตาซ้ายโอเคนะ
ค่ะ
อ๋อ
ถ้ามาสองศูนย์หรือศูนย์เก้าก็ใช้ได้อะ
จ้ะ
ครับ
หรือว่าอันนี้มันจะเป็นเมนหนึ่งนะ
ครับ
แต่ว่าจะเป็นบนเป็นล่างหรืออะไรอีกแบบหนึ่ง แต่ว่ากันนะ
จ้ะ
แต่รอดูทะเบียนรถถ้าเข้ากับกลุ่มปั๊บก็ใช้ได้เลย
ค่ะ
ให้อยู่ประมาณนี้นะครับก็อยาก
จ้ะ
นี่แหละก็ไม่รู้จะแม่นไม่แม่นนะ
จ้ะก็ขอบคุณคุณลุงค่ะขอบคุณค่ะคุณลุง
ต้องต้องต้องรออีก จ้ะ
ครับ
สาธุอ่าขอบคุณครับสวัสดีครับผมเด้อคุณลุงเด้อสาธุ
ค่ะ ค่ะค่ะ
จ้ะ
ลุงป๋องครับ
ก็ตอนนี้ก็เปียกกัน
พอหรือเปล่านะ
นาเลยนะคะ
โอ้โหสู้กันหักๆเลยนะครับคุณผู้ชมเนี่ยฮะโอ้ยนี่ฮะ
พอ เจออุปสรรคเยอะนะ
สู้สู้มากลุงป๋อง
เจออุปสรรคเยอะ
ถ่ายทำเปียกฝนเลยเนี่ยโอ้ นะครับคุณผู้ชมนะครับก็ตามนี้เลยเนาะ อ่ะเดี๋ยวลำลากันไปนะครับคุณผู้ชมนะครับเดี๋ยวรอคลิปหน้าวางตัวเลขเด้อนะครับลำลากันไปก่อน สำหรับลุงป๋องนะครับตามให้ทุกงวดเด้อนะครับเนาะ สาธุสาธุขอบคุณนะสวัสดีครับผม